ก็เป็น ไปตามธรรมทั้งหมดที่อยู่ใน ตัวของคนสัตว์สิ่งของ ดังตัวอย่างที่ เป็น สมาชิกในครอบครัว พ่อแม่ลูกพี่น้อง แต่ละคน เขาก็มีเรื่องของเขาจ้ะ สิ่งที่ สมาชิกในครอบครัว ที่เขาสร้างครอบครัวเขา ก็พยายามทำให้เป็นมาตรฐานปกติจ้ะ มาตรฐานปกติก็อยู่รวมกันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกพี่น้อง โดย ใน สังคม ออกแบบ ให้ดีที่สุดเพื่อให้ดำรงอยู่อย่างมีความสุข ความเจริญของชีวิต โดยก็สร้าง ความเป็นอยู่ตามธรรมทั้งหมดที่อยู่ในตัว ปรับปรุงในแต่ละยุค โดยมาตรฐาน ของ นิพพานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จะเป็นชาวศิวิไล เป็นยุคชาวศิวิไลบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษ แล้วก็ มีที่อยู่ลักษณะของลักษณะมหาบุรุษ ก็เป็นพี่น้อง เพื่อการสร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดย สามารถ ทำให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ในช่วงของการ ปรับ เข้าสู่ความเป็นปกติ ของ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ทุกท่อธารธรรม BARAMI 30 ทัศนี้มีธรรมทั้งหมดอยู่ในตัว แต่ละท่อธารธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ มีเรื่องราวของตัวเอง ดังเช่นตัวอย่าง ครอบครัวก็มีพ่อ แม่ลูก พ่อ ก็มีงาน แม่ก็มี งาน อื่นๆที่นอกเหนือจาก การดูแลครอบครัว ลูกโตขึ้น ก็มีครอบครัว ก็มี ลูกเป็นลูกเป็นผู้ชาย ก็มีครอบครัว ก็มีครอบครัวแต่งงานกัน เขาก็เลิกกัน เพราะว่าในรายละเอียดของแต่ละคนเขาก็มีเรื่องของเขา เขาไม่ได้ มีเรื่องอยู่เฉพาะกับ คนในครอบครัว พ่อแม่มีลูกชายเขาก็อยากจะให้มี สังคมในครอบครัวเขา แต่รายละเอียดของแต่ละคนเขาก็มีเรื่องของเขาใน คนสัตว์สิ่งของอื่นๆอีกอ่ะ แล้ว ลูกชายเขาก็ไปมีครอบครัวเขาก็มี เรื่องของครอบครัวเขาแล้วในรายละเอียดครอบครัวเขาแต่ละ สมาชิกแต่ละคนเขาก็มีเรื่องกับคนสัตว์สิ่งของอื่นๆอีกอ่ะ สิ่งที่เราเจอก็เลยเป็นโครงสร้างที่เรารู้ว่า มันมีการบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตายนั่นแหละจ้ะ เรียกว่า ควรจะมี พ่อแม่ลูก อยู่กันไปเรื่อยๆฮะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ลูกจะอยู่เป็นพ่อแม่ลูกไปได้ตลอด เพราะว่าพ่อแม่ลูกแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวของเขาจ้ะ เช่น พ่อเองเนี่ย เขาก็ เขาก็มีคนสัตว์สิ่งของที่เขาอยากจะไป สัมพันธ์ด้วยคำว่าอยากจะไปสัมพันธ์ด้วยนี่ก็หมายถึงก็ดึงดูดกันโดยธรรมทั้งหมดที่อยู่ในตัวนั่นแหละ เพราะว่าต้องออกจากครอบครัวเนี่ย ไปสร้างครอบครัวใหม่ ซึ่งการสร้างครอบครัวใหม่ ถ้าสิ่งที่เขาต้องไปสัมพันธ์คนสัตว์สิ่งของนั้น อยู่ในสภาวะที่จะต้อง เปลี่ยน ร่างกายเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ เขาก็ต้องเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเพื่อจะไป อยู่ในครอบครัวที่เขาสัมพันธ์นั้นๆหรือไปสร้างครอบครัวนั้นๆเขาก็เป็นอย่างเงี้ยจ้ะ ดังนั้น เรา ก็ดูว่า ความจริงของชีวิตแล้วเราควรจะทำอะไร หน้าที่ที่แท้จริงของเรา เพราะว่าสิ่งที่เราให้ตัวอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องของกิเลสเขา ที่หลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส ส่วนเรื่องของเราก็คือรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หรือแม้แต่การรวบรวมรักษาบารมี3ทัศพระเดชคุณพ่อสดจันทสโรที่รวมกันอยู่เนี่ย ในแต่ละรายเขาก็จะมี การสัมพันธ์กับคนสัตว์สิ่งของอื่นๆอีกอ่ะ เขาก็จะต้องไปสัมพันธ์กับคนสัตว์สิ่งของอื่นๆนั่นแหละ การจะมารวมกันอยู่ ได้ตลอดอย่างเงี้ย ก็ต้อง ปรับเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ ปรับให้เป็น แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโร ที่ทำให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ เราจึงสังเกต อย่างละเอียด เพื่อไม่ ถูกกิเลสหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส ให้รวบรวมรักษาเฉพาะบารมีสามทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโร ก็จะต้องดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ปรับปรุงอยู่ตลอดไม่ซ้ำ ปรับปรุงอยู่ตลอดไม่ซ้ำเลยนะ แต่ก่อนก็มีพ่อแม่อย่างเงี้ย พอต่อมาก็มีเฉพาะแม่อย่างเงี้ย ซึ่งการอยู่ครบหรืออยู่ไม่ครบ ก็ อยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมาย แบบไหน แบบไหนที่ทำให้ได้รวบรวมรักษาบารมีสามทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรได้ เป็นปกติ ก็ต้องปรับให้เป็นแบบนั้นจ้ะ แล้วเราก็รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เราก็สามารถรวบรวมรักษาบารมีสามทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรได้ตลอดจ้ะ ได้ตลอดเวลาในทุกๆแบบ ของการดำเนินไปของชีวิต เกิดประโยชน์สูงสุดตลอด ก็เป็นไปตามพยากรณ์เลยอะ ในยุคนี้เห็นไหมตายกันเพียบเลยอะ อย่างนั้นเลยนะ ตายกันมากมายเลยอะ แล้ว นี่การพยากรณ์ก็บอกไว้อยู่แล้วว่าผู้ที่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร สามารถที่จะทำได้ก้าวหน้าจ้ะ อย่างรวดเร็ว สร้างยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่าง สมบูรณ์ ในเวลาที่รวดเร็ว ซึ่งเกิดจากการได้ พัฒนาปรับปรุงทำทั้งหมดทำกิเลสที่มีอยู่มาก ที่เป็นวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา เป็นปกติ การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นตลอด ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราก็ได้ตัวอย่าง ที่มี ให้เราได้รู้ ตัวอย่างผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบ ที่เราได้รู้ในแต่ละชาติ ที่ท่านได้พัฒนาปรับปรุงตัวเองมาตลอด ในแต่ละชาติก็มีพ่อแม่ มี ครอบครัว ท่านก็มีครอบครัวของท่านในแต่ละชาติแต่ละชาติมาเรื่อยๆล่ะ แล้วก็พัฒนาตัวมาเรื่อยๆเป็นผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบ ที่บอกว่า การดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อจะมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย เริ่มต้นที่พัฒนาปรับปรุงตัวเอง เพื่อเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กระดูกที่ เกิดจากการถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย รวมในแต่ละชาติแต่ละชาติมีมากเป็นภูเขา ภูเขา ที่ ใหญ่ๆอ่ะ น้ำตาที่ เกิดจากการบังคับด้วยกิเลส ในวงจรให้เกิดแก่เจ็บตาย รวมกัน มีมากเป็นมหาสมุทร เยอะเลยนะ มากเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วระยะเวลาที่อธิบายเรื่องราวทั้งหลายนี้ ก็เป็นอสงไขย เป็นกัปเลยอะ ถ้าเป็นแบบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็20อสงไขย กับอีกเศษแสนมหากัป คำว่าเศษแสนมหากัปนี่ แค่เศษเศษอย่างเงี้ย ก็เป็นหลายๆล้าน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 แล้วนะ ของชาติอ่ะ ไม่ใช่เป็นเวลาเป็นปี คือเป็นจำนวนแต่ละชาติแต่ละชาติ แล้วแต่ละชาติอายุก็เป็นเท่าไหร่อ่ะก็เป็น ร้อยปีเป็นหมื่นปีก็มี เป็นหลายหมื่นปี เป็นแสนปีก็มีอ่ะก็นับเป็นหนึ่งชาติหนึ่งชาตินี่ฮะ เนี่ยเรื่องราวทั้งหลายนี่โหเยอะแยะมากมายเลย เมื่อเราทราบงี้แล้ว เราก็ จึงรู้ว่าการได้รวบรวมรักษาบารมีสามทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรเนี่ย เป็นหน้าที่ที่ง่ายมากเลย ได้ประโยชน์ อย่างสมบูรณ์กับชีวิต เป็นอย่างอยู่ทั้งนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงให้ได้เป็น ชาวศิวิไล เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ก็ได้พัฒนาปรับปรุงเป็น พระเจ้าจักรพรรดิบรมจักรพรรดิมีรัตนะเจ็ดนั่นแหละจ้ะ ปรับปรุงพัฒนาตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย เราดูตัวอย่างแบบผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบ จะเป็นอย่างเงี้ย ดังนั้นเราจึง ต้องสังเกต แผนผังสำเร็จ ของธรรมทั้งหมดรวบรวมเฉพาะ แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรามีตัวอย่าง เราก็เห็น รับรู้ ในแผนผังสำเร็จของธรรมทั้งหมด เราอยู่ในแผนผังสำเร็จ ของธรรมทั้งหมดนั้นด้วยจ้ะ เรา ต้องรับรู้ที่สุดของอดีตที่สุดปัจจุบันที่สุดของอนาคต ของแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นปกติ โดยการรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การค้น เข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อ การสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรก้าวหน้า อย่างรวดเร็ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนวสิกาจารย์คนนกยู ท่านนำให้พวกเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงนี้ อยู่ตลอดเวลา ไม่มี ว่างเว้น เป็นเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเต็มทั้งเวลาจ้ะ เรา ได้ทำหน้าที่ไปพร้อมๆกับท่าน ตลอดเวลาเต็มทั้งเวลา ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นชุมชนสังคม ประเทศยุคชาวศิวิไลซ์ บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้รู้ท่านรวบรวมรักษาบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมด ทำให้เป็นประโยชน์ของการเกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตามที่เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงร่วมกันนี้ ไปพร้อมๆ ครูบาอาจารย์ของเราจ้ะ